สวัสดีครับนี่ nontok อยู่ที่สอง ไอ ดี ชาวบ้านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสี่ แล้ว ขณะนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ พอมีเวลานิดหน่อย <laughs> ก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะ ไอ ดี นี้ เก้าสิบเก้า ขึ้นเป็น ไอ ดี ระยะกลางนะครับ เกินจาก เก้าสิบห้า มาแล้ว ก็เกณฑ์ที่ผมจะแบ่งระยะ ของ ไอ ดี นะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึง เก้าสิบห้า จะเป็น ไอ ดี ระยะเริ่มต้นนะครับ เอ้ย หนึ่งถึงเก้าสิบสี่ เป็น ไอ ดี ระยะเริ่มต้น ตั้งแต่ เก้าสิบห้า ขึ้นไป จนถึงประมาณ สองร้อย สามร้อย จะเป็น ไอ ดี ระยะกลางนะครับ ส่วน late game หรือ ไอ ดี ระยะหลัง จะเป็นตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปนะครับ ที่แบ่งอย่างนี้มีที่มา ไอ ดี เริ่มต้นก็คือยังใส่ประดับทองดำไม่ได้นะครับ มันจะใส่ได้เลเวล เก้าสิบห้า และตั้งแต่เลเวล เก้าสิบห้า ขึ้นไป จนถึง สองร้อย สามร้อย ก็จะเจอพวกโปเกมอนไดแม็กค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไป ก็จะเจอพวกร่างแดง เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ มาดูตัวเขาก่อนดีกว่าเนาะ ไอ ดี นี่ วี พี หก นะ ก็เปิดร้านค้า V แล้ว อ่า ก็ ทีมค่อนข้าง อ่า บอกยาก อันนี้ทีมหลักก็น่าจะเป็นยูโนกับ บี ดี บิว เนาะ ส่วนทีมรอง ก็ยังไม่ครบทีมนะ ยังขาดใต้ดิน ก็ต้องเตรียมใต้ดินมาเนาะ ยืนคือยืนมิวกับโฮโอ เป็นทีมยอดฮิตนะครับ ส่วนทีมสาม ดูทรงแล้วก็คงจะทำทีมน้ำแหละ รอใต้ทะเลอีกตัวหนึ่งใช่ไหม น่าจะทรงนี้นะ ไปดูชิป ถ้าจะเอาใต้ทะเลขาดเยอะมากเลย ชิปมีแค่พันเดียวเอง ก็ทีมก็เอาไปอย่างนี้นะ ปั้นทีมเดียวไปก่อน รอใต้ดินมา แล้วค่อยว่ากันนะครับ ส่วนทีมสามปล่อยไปก่อน สะสมชิปไปเรื่อยๆ รอใต้ทะเลนะครับ ส่วนตอนนี้ก็อัดยูโนไปเลยยาวๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะขึ้นไดแม็ก ขึ้นไว้ก่อนนะครับ เพราะเราเล่นยูโนเป็นหลักใช่ป่ะ ไอยูโนเนี่ยมันยังขึ้น ยังยืนกับโปเกมอนไดแม็กได้นะแบ็คไว้ยังยืนได้อยู่นะครับ การอัพไดแม็ก ไดแม็กเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเพิ่มเลือดค่อนข้างเยอะนะ แล้วยูโนเนี่ย มันจะดึงเลือดไม่ใช่ดึง มันเอาเลือดของ บี ดับเบิลยู มาคิดเป็น status นะครับ ดูจาก passive เนี่ยนะ อ่ะมันจะคิดตามเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งไอ บี ดับเบิลยู เลือดมันเยอะ มันก็ยิ่ง เอามาคิด เอามาคำนวณได้เยอะนะครับ มันก็จะโหดขึ้นเอง เพราะงั้นเวลาขึ้น ไดแม็ก ก็ขึ้น บี ดับเบิลยู ไปก่อนเนาะ แล้วก็ ถ้าจะขึ้นร่างแดงจะไปต่ออย่างร่างแดงนะ เราก็เลือก ขึ้นไว้ไปก่อนนะครับ เพราะไว้มัน เอาไปใช้ในด่านข้ามเซิร์ฟ ค่อนข้างดีนะครับ ตามนี้นะ ส่วนของ อ่ะอันนี้เห็นเถียงกันเยอะๆ อันนี้อธิบายไว้ในคลิปนี้เลยนะ ไอตัวโปเกมอนสองสายเดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกดีกว่า โปเกมอนสองสาย อันนี้อธิบาย spoil ไปก่อนเลยนะ อันเนี้ย skill มันจะเป็นสองสายใช่ไหม อ่ะ คำถามที่ว่า จะอัดสายไหนดีนะครับ เรามาดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้ค่า เอ ที เค ดูตรงค่า max ของมัน เห็นนะ เป็น สองร้อยหนึ่ง เท่ากัน ไอที่ว่าค่ามันเท่ากัน มันคือตรงนี้ ที่มันเริ่มต้น นะครับ เป็นค่า damage เริ่มต้นตรงนี้ ที่มันจะเท่ากันนะ ถึงเราจะอัดไปสายเดียว อีกสายหนึ่งมันก็จะเด้งมาเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปอัดสองสายนะ ตรงนี้ ที่เท่ากันก็คือตรงนี้ นะครับ ที่มันจะเท่ากันนะ อัดไปสายเดียวพอไม่ต้องไปอัดสองสายอย่างนี้ บ้าบอครับบอกจริง ที่มันไม่เท่ากัน ผมอธิบายตรงนี้นะ มันเป็นไปได้ จากไอ damage เสริมที่เราใส่เข้าไป ทั้งประดับทั้งของในฟาร์ม ทั้งชุดแฟชั่นอะไรพวกนี้ มันจะมาเสริม damage ตรงนี้ทำให้ damage มันไม่เท่ากัน เพราะงั้นเวลาเราเอาไปสู้เอาไปอะไรเงี้ย ยังไง damage มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ เพราะไอ้ค่าที่เรา เสริมไปเนี่ย มันไม่เท่ากันดูอย่างประดับง่ายๆ ประดับเราใส่สายไหนไป ใส่สาย เอ พี ซี เอส พี ซี มันก็จะมากกว่าใช่ไหม มันก็จะไม่เท่ากัน ที่มันเท่ากันจริงๆก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ที่มันจะเท่ากัน นะครับ เพราะงั้นเราอัดสายเดียวพอ อีกสายหนึ่งมันจะเด้งมาเท่าที่เราอัดไปอยู่แล้ว ไบแม็ก ชื่อมันก็บอกแล้วไบแม็ก มันจะ อัดที่ status เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะ เข้าใจตรงนี้นะ ก็เรื่องสายฟ้าอธิบายไปในคลิปก่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็มาอธิบายเรื่องใบแม็ก ที่มันจะเท่ากันก็คือตรงนี้นะครับ อัดไปสายเดียวพอ อีกสายหนึ่งมันจะเด้งมาเท่ากันอยู่แล้ว นะครับ นี้เราก็ไปดูดิสต่อเนาะ ดูจากโอโอก่อน อารี skill โอเค รี skill สวยครับ อันนี้สายรวบรวม up ไปด้วยต้องดูประดับด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะ กดที่เร็วเกินไปแล้วมันจะไม่ได้ buff นะ อันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ต้องดูว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มจะไม่ buff แล้วอ่ะ อันนี้เคยอธิบายไว้ในสอง ไอ ดี คลิปก่อนๆแล้วแหละ ต้องไปหาดูผมจำไม่ได้ว่า อี พี เท่าไหร่ ต้องไปดูว่าไอ้ที่เรา up ไปอ่ะ <coughs> มันเต็มร้อยหรือยัง แต่อันนี้ไม่ได้ใส่เซตเซตแดงไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าใส่เซตแดงแล้วอ่ะ เซตแดงมันจะมีโกดเริ่มต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าเราใส่อันนี้ไปอีก มันก็จะได้อีกสิบก็จะเป็นสี่สิบใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราไปใส่โกดห้าสิบมันก็จะเป็นเก้าสิบเลย แล้วเวลา auto โฮโอมันยังไม่เปิด buff มันจะออก skill บิน แล้วค่อยมาเปิด buff ทีหลัง ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ากดมือเรากดเปิด buff ได้ เปิด buff แล้วก็ ulti ได้เลยนะครับ ถ้าใส่โกดห้าสิบนะ เพราะงั้นโฮโอไม่แนะนำให้ใส่โกดห้าสิบนะครับ ใส่รวบรวมเนี่ยได้ แต่ต้องดูว่าที่เรา up ไปเนี่ย up ไปเท่าไหร่นะครับ มันจะเต็มร้อยหรือเปล่านะครับ เพราะจากโกดห้าสิบ ไอ้โกดสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ ไปดูที่เครื่องประดับ อันนี้คือจุดที่ต้องระวังเลยนะ เซียวของจนเจนเลย ถ้าจะเล่นโฮโอนะ ไหนล่ะ อ่า นี่เซตแดง อันนี้เพิ่มคี เนี่ย มันจะมีเพิ่มความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แล้วก็มีเริ่มต้นความโกรธ สามสิบ ถ้าเกิดเราอ้ามาถึงนี่ก็จะเป็น สี่สิบ บวกกับรวบรวมเป็น ห้าสิบ แล้วเห็นไหม ถ้าเกิดว่า speed เราช้ากว่า turn แรกเราก็จะไม่ได้เปิด buff เพราะเขาตีมาโกรธเราก็เกือบเต็มเลยใช่ไหม ก็คำนวณตรงนี้ให้ดีครับ ถ้าจะใส่เซตแดงนะ แต่ตัวผมก็ใส่เซตแดงแหละ ผมไม่ใส่วอลคิง เพราะมันเปิด buff ไง มันจะเสีย turn เปิด buff แล้วมันก็จะเสีย turn ที่มันเพิ่ม damage ไป นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า นี่วอลคิงผมว่าเอามาใส่ตัวนี้ดีกว่าครับ นี่ เอามาใส่นี้ดีกว่าวอลคิงนะ อันนี้ เอส พี ซี อันนี้ เอ ที เค ก็ต้องรีใหม่นะ ถ้าจะสลับ อันนี้ Thunder หรูหรา อันนี้เซตแดง อันนี้ยังไม่เป็นเซต ก็โอเคครับ เซตแดงเนี่ยผมว่าเอามาใส่ให้ อ่าแต่ใส่นี่ก็ถูกแล้วเนาะ ก็เตรียมไว้ก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวขึ้นร่างแดงอ่ะ ใส่เซตแดงเนี่ยดีครับเพราะ บี ดับเบิลยู แดงยิ่ง ulti เร็วมันก็ยิ่ง ตีต่อเนื่องกันเร็วนะครับ เพราะมันนับที่ ulti ก็ถือว่าโอเคอ้าวเมื่อกี้เราว่าจะดูดิส เลยมาดูไอ้นี่ก็ได้ อ่ายูโนใส่โอเค ขาดแต่รวบรวมอย่างเดียวนะ นี้ใส่รวบรวมแต่ขาดห้าสิบไอ้นี้ไม่ต้องล็อกนะครับไม่ใส่ เพราะมิวมันไม่ติดสถานะอีกแล้วนะ อันนี้ใส่เพื่อล้างสถานะนะครับ แล้วยิ่งถ้าคุณสมบัติมันมีคุณสมบัติอันนี้ถ้ากลัวติดไฟติดอะไรนะ คุณสมบัติที่สองอะใช้อันนี้ได้ นะครับเราจะไม่ติดไฟด้วย นะ อ่าอันนี้ใส่ไปสองสายเลยอันนี้ใส่สายเดียวพอครับ ใส่เป็น เอ ที เค นะ เอ บี ซี ไม่เอา อ่าอันนี้ถูกแล้ว ก็เดี๋ยวจะปลดล็อกอันนี้เนาะ ไอเทมนี้หาจากด่าน relic นะครับ ส่วนริบบิ้น นาธาทั้งทีมโอเค โอเคโอเค สวยงามครับ โอเคครับริบบิ้นใส่ดีครับ ก็ตอนนี้อัดยูโนไปยาวๆนะ แล้วก็อัดเลือดไอ้พวกนี้เข้าไป ส่วนสายฟ้าก็อย่างที่บอกนะครับเลือกอัดสายเดียวพอ อันนี้มาสองสายแล้วใช่ไหม ประดับเราใส่เป็น เอส พี ซี ใช่ป่ะ เราก็อัดสาย เอส พี ซี ไปเพราะจริงๆผมก็แนะนำให้อัด เอส พี ซี แหละเพราะประดับมันทำสามออฟได้นะครับ ส่วนเรื่อง damage จะเท่ากันมันเอาประดับมาคิดไม่ได้นะครับที่มันเท่ากันคือตรงนี้ status เริ่มต้นมันจะเท่ากันนะครับเพราะงั้นใบแม็กอัดสายเดียวพอ นะครับ ต่อไปเหลืออะไรอีกเลเวลเก้าสิบเก้า อ่าอันนี้ก็ต้องมาอัดตรงนี้นะ น่าจะกำลังอัดอยู่แหละ อ๋ออันนี้ยังรีไม่ครบนี่ อ๋อยังขาดอีกเยอะเลย นี่ขาดอีกเพียบเลย ก็เอามารีพวกนี้ก่อนนะครับ อ่าผมอยากจะบอกว่า ไอ้ค่าชิหลบหลีกฮิตพวกเนี้ย เวลาเรารีได้อะ ตัวเลขพลังมันจะไม่ขึ้นสังเกตนะ อ่ะแต่ตรงเนี้ย บอกเลยว่าสำคัญนะครับสำคัญมากๆไอ้พวกฮิตพวกหลบหลีกพวกอะไรเนี้ยหลบหลีกอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ฮิตเนี่ย <coughs> มันจะช่วยในการ เพิ่มโอกาสควบคุมนะครับ แล้วก็ตีโดนไม่ให้เขาหลบหลีกอะประมาณนั้นอะมันเป็นความแม่นยำเพิ่มกับค่าควบคุมด้วยนะครับ เวลาเขาติดสถานะอะไรเงี้ยจะติดง่ายขึ้นให้เพิ่มฮิตเยอะๆนะครับ ถ้าฮิตเราน้อยเราก็จะตีว่าว ตีไม่โดนเขานะครับส่วนหลบหลีกชื่อมันก็บอกไปแล้วว่าหลบหลีกใช่ป่ะส่วนคลิคลินี่ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ คงทนคงทนก็คือต้านคีจะทำให้เราถึกขึ้นนะครับตรงนี้ ตัวเลขพลังรวมมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับแต่มันจำเป็นนะครับตรงนี้ พยายามดีให้มันติดไว้ทุกเส้นนะครับ เพราะไอ้ค่าฮิตค่าหลบหลีก ค่าคงทนเนี่ยมันหาที่เพิ่มยากนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนเลย ไอ้ status พวกนี้มันยังพอซื้อของในฟาร์มช่วยได้แต่ไอ้ฮิตพวกนี้ในของในฟาร์มไม่มีนะ เตือนไว้เลย นะครับเพราะงั้นมาไล่รีก่อนนะครับ ของในฟาร์มจะเป็น status ซะส่วนใหญ่ นะครับ ประวัติผจญภัย โอ้เพิ่งเจ็ดร้อยเองเหรอ ไอ้พวกเนี้ยไปหาจับมา up นะครับ เนี่ยนะ หาจับมาเรื่อยๆครับ เนี่ย มันจะเพิ่ม status ใน book นะครับพวกนี้หาจับง่ายมาก นี่นะ หลับตากดก็ได้นะครับ เนี่ยยังไม่ได้อีโวล่างเลย ถ้ามีก็ไปไล่อีโวล่างนะครับ มันจะได้ book ตรงนี้ด้วยไงได้เป็น status ตรงนี้ อันนี้คือจุดที่พลาดไม่ได้อีโวเลย เนี่ยเมกาว่างใจเลย เออไม่ได้อีโวล่างเลย เนี่ยอย่างนี้เพิ่ม speed เห็นป่ะถ้าเราอีโวล่างเราก็จะ speed เพิ่มอีก นะ ถ้าอีโวล่างอีกก็จะได้ speed เพิ่มอีกมันมียันล่าง mega ก็จะเพิ่ม speed ไปอีกได้นะครับมันจะมี status เพิ่ม เรื่อยๆนะ แล้วมันจะได้ประวัติผจญภัยด้วย ประวัติผจญภัยเนี่ยมันจะเพิ่มใน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ status ตรงเนี้ย มันเอาไปเพิ่มใน status พื้นฐานนะ ตรงนี้นะ ต่อไปก็ พรสวรรค์เนาะ น่าจะเกือบเต็มหมดแล้วแหละ อ่า ตรงนี้พอแล้วนะครับ มาอัพตรงนี้ ตรงนี้มันจะได้ทุกโหมด อัพตามธาตุนี้ก่อนนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม damage อะไรพวกนี้ อะไรเพิ่มเลือดก็เพิ่มไปห้า ตรงนี้จะเพิ่ม เพิ่มความเสียหาย skill ธาตุนะ ตรงนี้มันจะได้ทุกโหมด แต่ตรงนี้มันจะได้เฉพาะโหมดที่มันบอกนะครับ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มันได้ทุกโหมดนะครับ คุ้มกว่ากัน อ่าแทน วี หก เปิดแล้ว โอเคครับ ตัวหลักสามตัว สามทีมอยู่ครบ ก็ถ้าพอมีงบนะ ก็หาจิตวิญญาณ แล้วก็หาปิกาจูมาเปิดแท่น ถ้าเปิดแท่นได้ได้หมดก็ดีครับ ดีกว่าไม่ได้เปิดนะเนาะ <laughs> อ่า อันนี้สวย อันนี้สวย ยังไม่ใส่ตัวใหญ่แบบนี้ถูกต้องแล้วครับ เอาตัวใหญ่มันหายาก มันหา drop ยาก เนี่ยตัวใหญ่หา drop ยากเห็นไหมมันได้ status เยอะจริง แต่มันอัพ อัพเกรดยาก มันจะไม่เหมือนตัวเล็กพวกนี้ ตัวเล็กพวกนี้เห็นไหมไปเลเวลเจ็ดแล้ว มันจะอัพง่ายกว่ากันนะครับ แล้วเราค่อยเปลี่ยนทีหลัง อัพให้มันเต็มไปก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนทีหลัง อย่างนี้ดีกว่า อีตอนจะเปลี่ยน ก็น่าจะรีไปแล้วนะ ผมคาดไว้นะอีตอนรี อาจจะกลับตรงนี้ นี่ ใช้อันนี้รี เราก็เลือกสีได้ล็อกได้ อันนี้ก็ทำเป็นแล้วแหละนะ ผมข้ามตรงนี้นะ ใส่ตัวเล็กอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วต่อไป เส้นทางฝึกฝนคงไม่ต้องดูน่าจะเต็มหมดแล้ว อ้าว <laughs> โอ้ จริงๆตรงนี้มันต้องทองหมดแล้วนะครับ ไอ้จริงๆ มันต้องเต็มไปแล้วแหละ เรียกเก้าสิบเก้าจะ master แล้วนะ ตรงนี้มันต้องเต็มได้แล้วครับ อันนี้คือช้านะครับ ต่อไปอีกสร้อยมือแซดอ่าสร้อยมือแซดนี่ได้มาตรฐานทรายไทยค่อนข้างจะเร็วด้วยนะครับ ค่อนข้างจะเร็วด้วย แต่นี้เราดูมันจะมีธาตุบอกอะเนี่ยอย่างนี้จะเป็นธาตุมืดกับอะไรนะ ธาตุพืชกับธาตุมืด ถ้าเกิดเราเล่นธาตุไฟมันจะเป็น อันนี้สร้อยพิษ เนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟ อันนี้นะ ส่วนอันนี้เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับถ้าเราจะอัพก็อัพวงนี้ก่อน เพราะเราเล่นยูโนใช่ไหม อัพวงนี้ก่อน ผมไม่แน่ใจระหว่างวงนี้ธาตุไฟหรือว่าวงนี้ธาตุไฟนะ จำไม่ได้ ส่วนนี้มันจะเป็นต่อสู้ อันแรกเป็นต่อสู้กับปกตินะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ต่อสู้น่าจะอันนี้ super power แต่อันนี้ชัวร์ๆเพราะผมไล่อัพอยู่ อันนี้นะ น้ำแข็งแน่ๆ ตรงนี้เหลืออะไรอีก โลตอมนะ เออก็ถือว่าทำดีอยู่นะ ก็ปกติครับ อันนี้ปกติไม่ช้า ต่อไปเราไปดูในยูเนียนแล้วนะ ยูเนียนเนี่ยคนจะพลาดกันเยอะ ดูตรงนี้ก่อน อ่า ตรงนี้ speed ยังไม่เต็ม ก็เน้น up speed ตรงนี้ก่อนนะครับ up speed ก่อน แล้วค่อยมาเลือดกับโจมตีนะครับ ไหนเลือด อ่ะ อันนี้เลือดอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เลือดอันหนึ่ง เน้น up speed กับเลือดก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปว่า ยิ่งเลือดเยอะ ไอยูโนมันก็ยิ่งจะโหดใช่ไหม เพราะมันดึง มันทำเปอร์เซ็นต์จากเลือด ได้เยอะขึ้นอ่ะ ยูโนมันก็จะโหดขึ้นเองเราก็ไม่ต้องอัดไดแม็ก ใส่ยูโนเลย แค่ไปอัดเลือดเท่านั้น เพราะงั้นขึ้นไดแม็ก ขึ้น บี ดับเบิลยู ก่อนนะครับ เพื่อให้ยูโนมันโหดขึ้นนะครับ อ่าได้ลงชื่อแล้ว อ่า อันนี้โอเคครับ ก็ ไล่อัด speed ครับ อันนี้ speed ยังไม่เต็มใช่ไหม ไล่อัด speed ไปก่อนนะครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่พลาดกันเยอะๆมังกรมืด ก็มีมังกรก็โอเคครับ นี้ถ้าเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนดีกว่านะครับ อันที่ใช้อยู่มันมีแค่สองช่องเอง ถ้าเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนดีกว่าให้มีสักสามสี่ช่องนะครับ เป็นมังกรเป็นไฟอย่างนี้ก็ได้ เป็นบินอันนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งก็ได้ ให้มันอยู่ใน ให้มันเป็นธาตุที่เราใช้อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยพิษความมืดปกติอันนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ หาใหม่ดีกว่า อย่างนี้อนาคตก็อาจจะใช้นะ ใต้ดิน นี่มีสองช่อง อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ อย่างเงี้ยพอได้อยู่ มีสามช่อง ก็ตรงเนี้ยเราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ปลดล็อกช่อง กดตรงนี้เลื่อนขั้น แล้วก็เลือกตัวมานี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีไอเทมใช้ไอเทมนี้ปลดล็อก เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ เราจะได้ใส่พิกเซลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะสร้างใหม่แล้วก็กดตรงนี้ เลือกตัวมาว่าเราจะสร้างตัวไหน อันนี้เป็นไอเทมล็อกธาตุนะครับ สมมติว่าเราจะเลือกธาตุใช่ป่ะ เรากดเลือกธาตุ น้ำแข็งอันหนึ่ง แล้วก็มาอันนี้ น้ำแข็งอีกอันหนึ่ง มังกรอีกอันหนึ่ง อย่างเงี้ยมันล็อกธาตุได้ แต่เนี้ยไอเทมไม่พอ มันก็จะล็อกได้แค่สองอันนะ อันนี้ถึงจะพอ ก็คือจะเลือกธาตุได้ประมาณนี้นะครับ เราจะสร้าง ไอเทมนี้หาจากไอโหมดนี้ จี จี Union เนี่ยมันจะมีตรงเนี้ย ตอนที่เข้าสู้นะ มันจะมีในเกาะแรกนี่แหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิด เดี๋ยวต้องรอมันเปิดก่อน ก็เริ่มสร้างตุ๊กตาผ่านไปแล้วนะ ต้องสร้างใหม่ ส่วนพิกเซล พิกเซลตรงนี้สะสมกดตรงนี้ อันนี้ก็ทยอยสร้างมาเลยครับ กดมั่วๆก็ได้ เพราะส่วนใหญ่มันก็ดวงอยู่แล้วเนาะ พิกเซลมันจะเอามาใส่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เวลาเราจะอัปเกรด เราใช้ไอติมนี้อัพ ไอติมมาจากไหน มาจากที่เราย่อยไอ้พวกนี้นะ ไอ้พวกที่เราไม่ใช้เนี่ย เนี่ยเวลาอัปเกรดแล้วก็พลังก็จะเพิ่ม เห็นไหม ก็เวลาเราเลือกมาใส่พยายามเลือก status ตรงนี้นะ นี่นะมันจะมี status บอกว่าจะเพิ่มอะไร แต่ละอันมันจะเพิ่มไม่เหมือนกันนะครับ นะ แต่ละอันจะเพิ่มไม่เหมือนกัน ตัวเลขที่บอกเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะ อันนี้เพิ่มโจมตีนะ อันนี้เพิ่ม เอ ที เค กับ speed นะ ก็ตรงนี้มีให้ทำเยอะ เน้นดูตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ไอ้ที่เราไม่เอาเราก็ย่อยทิ้งไปเลยนะ มันจะได้ไม่รกนะครับ เราจะได้ได้ไอเทมมาสร้างใหม่ด้วย ตกปลา นั่นไงเลเวลเจ็ดปลาแล้วเชียว อันนี้ต้องขยันตกหน่อยนะครับ มันจะได้ไอเทมจากตลาดปลา ตรงนี้ไว้อัพแอปพลิคอนได้นะครับ เน้นซื้อตรงนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงที่รายเดือนนี้ นี่อันนี้จะเป็นของในฟาร์ม เพิ่มเลือดกับ speed นะครับ ตรงนี้สำคัญ มันเป็นของฟรีอ่ะนะครับ อันนี้ก็ที่ภาพก็คือ ไอ ตกปลานี่แหละ ส่วนอันนี้เวลาเราจะเลือก อ่านี่น่าจะใส่โอเคแล้วแหละ ไอ้ตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ status เราก็ถอดออกก็ได้นะ นี่เราดูตรงผลมันโอ้ยตัวนี้สวยว่ะ โอ้โหตัวนี้โคตรสวยเลย ผมโคตรอยากได้เลยอันเนี้ยเพิ่ม speed เพิ่ม โปเกมอนธาตุความมืดเรียกของโคตรอยากได้เลยเนี่ยแต่หาไม่ได้ อันนี้ธาตุเหล็ก ก็ดู status มันครับถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ ถอดออกก็ได้นะครับ เพราะเวลาเราเลือกวางตรงเนี้ย ดูตรงเนี้ยมันจะได้รางวัลในตรงนี้นะ อันนี้ก็คือจะได้เพิ่มข้าวเพิ่มอันนี้ไม่ได้อะไร อันนี้ไม่ได้อะไร อันนี้โบนัสทั้งหมดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นนะ ก็เอาเทียวหาเปลี่ยนนะครับต้องไปหาไข่มาแหละ หาไข่ก่อนอันดับแรก เนี่ยไข่อันเนี้ยมันหาซื้อได้ตรงนี้ กับอีตอนที่เราจะไปจับมันนะ นี่หาซื้อได้ตรงนี้หนึ่งที่ ตรงนี้ก็ซื้อใบแม็กกับจานข้าวหมาไว้เอาไว้อัพริบบิ้นนะครับ เรื่องริบบิ้น น่าจะข้ามได้มั้ง น่าจะรี status ไปแหละมันว่า กดตรงนี้อ่าอะไรรีเป็นรีเป็นโอเค งั้นผ่านนะ ก็ถ้าตามไม่ทันฟังไม่ทันดูย้อนนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ก่อนดีกว่านะ ไอ ดี นี้ก็คือที่ต้องทำอย่างแรกนะก็คือ ขึ้น ไดแม็ก สักตัวหนึ่งก่อนนะครับ จะเป็น ไว้เป็นแบ็กก็ได้ขึ้นไปสักตัวหนึ่งก่อนเพื่อให้ยูโนมันโหดนะครับตอนนี้คืออัดยูโนไปหนักๆเลย เพราะเราจะใช้ยูโนอีกสักพักใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยูโนอัดไปสายเดียวพอนะครับ ส่วนประดับประดับก็สลับ ระหว่างโฮโอกับยูโนนะครับ ประดับเนี่ยนะ ให้สลับเซตกันแล้วก็รี status เอาใหม่นะครับ วี หก รีได้อยู่แล้วใช้เพชรรีได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนประดับอื่นๆก็ค่อยๆทำไปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ดิสอ่า ดิสก็อย่างที่เตือนไว้นะครับว่าไอ โอโอ ให้คำนวณเรื่องความโกรธของมันให้ดีๆนะเดี๋ยวมันจะไม่เปิด buff มันจะ ulti อย่างเดียวแล้วก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าอัดสายเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปอัดสองสายมัน แล้วก็อันนี้ไม่ต้องไปล็อกมันนะครับ ไม่ใช้ครับอันนี้ มิวเกาะไม่ติดสถานะอยู่แล้ว ถ้าใส่อาวุธตั้งหนามเนี่ยนะ ก็เรื่องอื่นๆก็ ดูย้อนเอานะครับอ้ออันนี้ ยังไม่ได้สรุปอะไรเลยอันนี้ ไอที่ล้างเนี่ยนะ อันนี้คือต้องต้องด่วนเลยนะครับ ไอที่ล้างเนี่ยนะ นี่นะ อันนี้คือน้อยน้อยเกินไป มันจะสู้เขายากนะครับ ตีเขาไม่โดนเนี้ย อันนี้เป็น status ด้วยนะ เพิ่ม เอ ที เค เอ ที ซี ก็มารีตรงนี้ก่อนนะครับ ครับถ้าฟังไม่ทันดูไม่ทันย้ำอีกครั้งนะครับ ดูย้อนนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวจะเข้านอนแล้ว สวัสดีครับผม